สวัสดีครับชายชลคนเวียงเก่าเรื่องเล่าผ่านคลิป มื้อนี้เขามีความยินดีนะครับ ได้มาชมแปลงของ คุณนิราช ดีนนโพนะครับ ซึ่งอยู่ที่บ้านฝางน้อยนะครับ หรือตำบลนนท้องอำเภอหนองเรือนะครับ โดยพื้นที่โดยรวมแบบ เฮ็ดได้ดีครับ สวยงามนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น ต้นยางนาต้นยางนามีต้นกล้วยมีคลองน้ำ แล้วก็ออกไปทางถนนด้านนู้นจะเป็นไผ่นะครับ เป็นสวนไผ่สวยงามครับ เดี๋ยวเขาจะเบิ่งหอคอยนะครับ โดยทีมงานโคกหนองนาเวียงเก่าคอยเราอยู่ด้านโน้นนะครับ มีคนคอยอยู่ด้านโน้นครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่หอคอยมาคอยใคร ว่าโอ้โหโหแท้ ส่ง GPS มาให้กันแต่ทั้งหนึ่งหลงทางกี่
ผู้หนึ่งเขาข้างหน้าผู้หนึ่งเขาข้างหลัง
โอ้
ร้อยหลังร้อยหลัง
แต่ว่า ไปจอดอยู่พุ่นว่างนั่นเงินไทยสั่งมนไหมไทยสั่งมน เกี่ยล้ำขนาดนี้
แล้ว
อยู่ด้านนู้นด้านหลังสวยงามบรรยากาศดีมีเป็ดน้อยพร้อมทั้งล่าง เป็ดน้อยครับ อันนี้ไปเซ็งใจมาจังใดเนี่ย
หลงข้างมาก
หลงทางมาโอ
คารมจัง้ไดบ่
นี่แหละครับ โคกหนองนาเวียงเก่านะครับ มาซุ่มกันที่ตั้งหอคอยเดี๋ยวยังไงเก็บภาพด้านล่างไว้เบิ่งเดี๋ยวชมเบิ่งครับ นี่เบิ่งบรรยากาศ โดยภาพรวม สถานที่ร่มรื่นนะครับ เป็นจุดเป็นซุ้มนะครับ แต่ละหม่อง ให้นั่งพักผ่อนได้โดยสบายสบายนะครับ ด้านหลัง background เป็นต้นไผ่ ต้นกล้วยนะครับ จัดสรรพื้นที่ได้สวยงามนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของแปลงเนี่ย ถนนที่ย่างเข้ามาว่าจะเป็นทิวไผ่สลับกับต้นกล้วยนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นนะครับ เพราะว่า ด้านข้างของต้นกล้วยเนี่ยเพิ่นจะเฮ็ดเป็นคลองน้ำนะครับ ซึ่งเป็นคลองไส้ไก่นะครับ เป็นการกระจายน้ำทั่วแปลง ปลูกต้นไผ่สลับต้นกล้วย แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นยางนา ส่วนในคลองน้ำก็จะมี บัวแดงนะครับ เอาไว้จะกิน ยอดเอากินสายมันนะครับไว้จะแกง ส่วนตัวนี้เป็นต้นไผ่ครับ ซึ่งอายุได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เขาผ่านด่านคัดกรองโควิด กับอสมเรียบร้อยนะครับ เข้าไปในตัวอาคารก็จะมีเครือข่ายนะครับ เครือข่ายภาคีระหว่างอำเภอ มีอำเภอหนองเรือ ภูเวียง เวียงเก่า หนองนาคำ สีชมพู ภูผาม่าน ชุมแพนะครับ เข้ามาร่วมวงเสวนา โดยประธานมื้อนี้ก็จะเป็นท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ให้เกียรติมาเปิด ศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนตำบลโนนทองนะครับ บ้านฝางน้อยอำเภอหนองเรือครับผม นี่คือบรรยากาศภาพรวมทั้งหมดนะครับของกิจกรรมในมื้อนี้แล้วก็ในส่วนของบรรยากาศของแป้งนะครับสวนไผ่ ก็ เพิ่นก็ขุดมีน้ำมีอย่างเต็มนะครับ บรรยากาศทั้งหมด นี่คือภาพสวยๆงามๆที่เอามาฝากในมื้อนี้นะครับ จาก อำเภอหนองเรือนะครับตำบลโนนทองบ้านโนนทองนะครับ คลิปนี้ซ้ำนี่คลิปหน้าว่ากันไหมสวัสดีครับ